ครับวันนี้มีของเข้ามาใหม่นะครับ ทุกคนวันนี้มีเป็น iPhone 11 นะครับ 11 128 กิกแบต97 นะครับ ประกันเหลือ 8 เดือนนะครับผมเป็นเครื่องศูนย์แท้นะครับ เป็นเครื่องศูนย์แท้นะครับ เครื่องสีดำนะครับ iPhone 11 นะครับ 128 กิกนะครับผมทุกคนดูได้เลยนะครับ สภาพไม่มีรอยครับผมสภาพ 99%นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่อยู่ที่ 90 97%นะครับ ใครสนใจรีบทักแชทมาได้เลยนะครับผมมีอยู่แค่เครื่องเดียวนะครับที่เข้ามานะครับผมเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ประกันเหลืออีกประมาณ 8 เดือนนะครับผมนี่ครับ ครบยกกล่องนะครับ มีครบยกกล่อง สายแท้อะไรมีครบหมดเลยนะครับผมทุกคนครับ เดี๋ยวจะมีแถมพวกที่ชาร์จ แล้วก็ฟิล์มเคสให้ครบหมดเลยนะครับผมมีสายแท้มาด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม อุปกรณ์ครบยกกล่องครับ ประกันเหลือ 8 เดือนครับผม iPhone 11 นะครับ ทักแชทมาได้เลยครับผม ขอบคุณครับ